เช้านี้ที่นาสะอุ้ง
ที่เราไป
โอ้
Breakfast Breakfast
ปิดปัด
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูรองเท้า
เขาเพิ่นบ่ลืมเพิ่นเปลี่ยนแต่ว่ามันต้องเอาใส่ถุงยางไว้เก็บออกแล้วเอาใส่ถุงยาง
โอเค
อาหารเช้าละอาอาหาร
ไว้
เช้าเดี๋ยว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 เอ่อย่างไอ้ขนมปัง
เช้ากลุ่มอื่นไม่รู้เป็นไง
เรากินแบบ
อาหารอาหารเช้า
เรามาแคมปิ้งแบบเอ่อ
ไฮโซแล้วกลุ่มนี้จัดจ้านอย่างเดียวใช้มีดเลย
บ้าง
มีเท่าที่ใส่
ไงอยู่
กูที่ใส่ลงจัดจ้า
สมัยถ้าสมัยเด็กผมจะเป่าอีกข้างหนึ่งเออนมนมนะเป่าเป่าเจาะสองเป่าอีกข้างหนึ่งเป่าอีกข้างหนึ่ง
ปอมันออกอยู่ดี
ไปข้างนอกดีๆโอ้ยอากาศ
การเรามีการการร้อนหนาวมาก
เสือหนาวกันทุกคนเลยครับ
นี่
กินกาแฟกันไหมครับ
หนาวมากเลย
แกงก็มีนะคะ
ทำไมเงียบกันหมดเลย
กินครับ
อุ่นอยู่นะคะ แกง
ต้องกาวะวะกา
มีซีนแห้งปิ้งซีนแห้งบ่ตะแหลม
โอ้ปิ้งย่างขายนี่จะเข่าเลยเว้ย
เครื่องกินกับหิวเลยเนี่ยแหละมนุษย์
เจนอนหลับสบายดีไหมครับ
มันหิวมันจะเป็นใจอ่ะ
เอาแล้วมันเป็นที่ธรรมดากินที่ภูเก็ต
วันนี้ตื่นสายได้ไงหรือปกติไม่เคยตื่นสายเลย นอนหลับบอนอนหลับบอ
หลับประมาณตีสี่หรือเปล่า
เอาเปลี่ยนเต็นท์ไปข้างนู้นข้างนี้ลมมันพัดแรงก่อน
วิวดีของเพื่อนเราเอาตรงนี้เลยเอาตรงนี้เลย
แต่ลมมันแรงไง
Before after
มันนอนมันนอน
ขนาดขนาดเรามาซ้อมแล้วนะนี่
ก้านมันตกใส่
จับไปบอกเนาะ
เขาสู้ไป
สุกแล้ว
เขาสู้ไป
กันสุกโอ้ปลาแดกสีกันบดเอาฝักตกปกๆไว้เมื่อกี้
โอ้ นี่ของแท้
โอ้ทั้งตัวเนี่ย
น้ำพริกปลาทูเอาไหม
เด็ดเลย
อืม
พี่มาฝั่งฝั่งนี้
โอ้
รสเด็ดเลยทั้งตัวห้อง
ลืม ห่อนวะ
น้ำผาเปาเนี่ยน้ำผาเปาเนี่ย
วันที่ที่วันที่ที่แปดค่อยอาบเลยเด้อ
บน
น่าว่าเป็นอาหาร
บนสวรรค์เนี่ยบ่มีมือมีเวียนมีคืนเด้อคอน
พูดอาหารฝรั่งไปจะกินของกิน
อืม
บอกว่าเพิ่นบอกว่ามีอาหารฝรั่งแต่เฮาน่ะกินอาหารลาว
อาหารฝรั่งเนี่ยปลาร้าเป็นตัวอยู่ผิดเพี้ยนได้นี่
โอ้อากาศหนาวมาก
อ่ะบ่ได้จำ
มันไปจับ
กินแล้วจำได้ไหม
ผมแล้วจะกินก่อนเนาะ
จำไม่แมวพ่อนเจ้า
พี่โน่เมื่อเช้าวิ่งถึงไปถึงเขาลูกนั้นเลยครับ
นู่นไปนู่นไป
เป็นเบอร์สามลูกเองมันไปย่างสามลูก
สาวๆเขา กำลังตื่นแถวๆฝั่ง
ที่เราเห็นเขามาเมื่อวาน
เอาไปเติมถึงนู่นเนี่ย
โอ้ถึงทางเราแยกหมด
แต่ว่าตรงร้านค้าร้านนั้นน่าสนใจอยู่
น่าสนใจมีร้านกาแฟตรงนั้นเอาไหม
นั่นแหละ
ยังไม่เปิด
เราไปแต่รายได้สู่ชุมชน
โอ้ยเรียกว่าเขาเจ้าเลยตัวนี้
กับข้าวเศร้าได้นี่บ่แม่นข้าวหยังได้นี่
ว่ามันกินเด่น
โอ้ยผู้ใดว่า
ต่อกินพอ
หนึ่งของเขาป้านั่นที่มันหนึ่งกินได้ไหน
ต่อกินพอจับมือ
อุ่นเขาเขาเขาเป็นเม็ดข้าวสารนี่แต่แบบมันแข็งไงเขาต้องพ้นหัวมากนะ
ต้องล้างตาเด้อเพราะมีแค่ไม่ต้องสำบายเด้อ
ๆอืม
เกลือเทศเยอะคอยอร่อย
อืม
ตำส้ม
กินข้าวเคียงให้ดีเลย
นี่แบบนี้แบบ
กับบ่ได้ว่าหยัง
ไอ้เขาที่พี่เองได้ไปน่ะพันแปดคือว่าเขาให้กี่คืน
พี่พี่พี่
ได้ถามไหมได้ถามไหม
เจ้าเป็นคนบอกข่อยเองว่าให้ใจเขา
เออมาแล้วไม่ใจรู้เดี๋ยวไม่รู้ว่ากี่คืน
เอ้า
เจ้าเป็นคนบอกยอดข่อยเอง
ไปถามแล้วจะคือไปถาม
ใจครับบ่หัวว่า
คนละร้อยหาสิบ
เออ
สองคน
ต่อคนหรือเปล่า
อ๋อ
ต่อคืน
การจะต่อคืน
อืม
แล้วน้องจ่ายตังค์หน่อยพันแปดลูกก็จ่ายแล้วลูกก็เฮ็ดติดต่อกันแล้วนะ
เอ๊ะเอ๊ะยังไงไม่พกตังค์
เล่โลเล่โลเนาะ
นะหรือตังค์อยู่กับเมียหมดโอ้ยตายค่ะคนมีแต่คนจังซี่เนาะมีแต่คนเงินอยู่กับเมียต้องเอาตังค์มาอีกสองร้อย
เอานี่อันนี้เนี่ยเนี่ยดับเศรษฐีเงินไม่เขียวเนาะอะไรวะเงินเงินเงิน
แล้วไหนใครมาพี่เองบอกเขามาแล้ว
การกำลังรอดเรือมันตัดปั๊มน้ำไปเลยโอ้
สองร้อยสองร้อย.